เอาแล้วผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับจำใสนั่นเองนะครับก็คลิปในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับการรีวิวตัวละครใหม่เนี่ยตัวละครตัวนั้นนะครับก็ได้แก่เจ้าจักรพรรดิเด็กร่างสองเด็กดีครับเป็นไงยืนโคตรเท่เลยนะครับเหมือนจะปล่อยพลังอยู่ด้วยนะก็คือเพื่อนสังเกตไหมครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีคอใหม่ครับเป็นคอของน้องหมาชิบะที่แบบกล้ามเนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยนะซึ่งคอของเจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เก่งนะครับแต่ว่าตัวที่เก่งเนี่ยคือ skill ของมันคือเก่งถึงขั้นโกงมากๆอ่ะเก่งมากๆนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยแต่ว่าเพื่อนๆสังเกตอะไรครับเห็นไหมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ เอส เอส อาร์ นะครับมันคือ เอส เอส อาร์ บวกครับอ่างงเลยครับว่า เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยมันคืออะไรครับเราเข้าไปดูกันนะคือเนี่ยมันเป็น rank ใหม่ท่านผู้ชมนี่ครับเห็นไหมมันจะเป็นเกรดตัวละครตัวใหม่นะครับมันจะมี เอส เอส อาร์ นะครับคือตัวละครปกติเลยนะครับตัวละครร่างสองก็รวมอยู่นี้ด้วยนะเนี่ยอย่างเจ้าวัคซีนแมนร่างสองก็ถือว่าเป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับแต่ว่าตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกนะครับจะเป็นเจ้าจักรพรรดิเด็กตัวละครตัวเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังมีตัวเดียวนะและผมเนี่ยไม่แน่ใจด้วยนะครับว่าเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยจะลงตัวดำไหมนะเพื่อนๆสังเกตครับ skill คอของเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันเป็นสีแดง แล้วตัวละครตัวอื่นอ่ะมันไม่ใช่สีแดง เห็นไหม คอของตัวอื่นนี่ครับเดี๋ยวเราลองไปดูคอของเกียโรกับคอปู่บอมดิ ไม่ใช่นี่ครับมันไม่ใช่คอสีแดง เนี่ยเห็นไหมมันไม่ใช่คอสีแดงครับเป็นคอสีทองและเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็นคอสีแดงครับซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันหมายความว่าอย่างไรนะครับเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูตู้สุ่มก่อนไหมว่ามันเข้ามาหรือยังแต่ว่าตัวละครมันยังไม่เข้ามานะจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องไปหาคลิปของทางด้านของเซิร์ฟ ไต้หวันนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูนะฮะ ไม่มีจริงๆว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวรอมันเข้าก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับว่าเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเข้ามาในรูปแบบใดนะฮะอาจจะเป็นทางด้านของพวกวีโร่พาร์ทปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวละครมันนี้มันเก่งจริงนะครับโอเคเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ skill ของเจ้าจักรพรรดิเด็กร่างสองกันแล้วกันนะครับมาดู status พื้นฐานนะความเร็วเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับหนึ่งร้อยห้าเนี่ยถือว่าเร็วมากเลยนะเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ใช้ความเร็วนั่นเองนะครับโอเคครับมาดู skill แรกครับการโจมตีปกตินะครับโจมตีเป้าหมายเดี่ยวครับด้วย damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ได้มีอะไรเลย <coughs> ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับเมื่อกี้ไอนิดหน่อยนะฮะเจ็บคอมากนะครับก็มาพูดถึง skill ของ ulti ใหม่แล้วกันนะครับ ulti ของเจ้าจักรพรรดิเด็กนะครับจะเป็นรูปเจ้าหมาชิบะเบงก้านี้นะมันจะโจมตีเป้าหมายนะครับถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นการโจมตีทั้งหมดนะครับและเมื่อโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยมันจะปิดเกจต่อเลือดของฝ่ายตรงข้ามลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับนี่เท่ากับว่ามันเก่งกว่าเจ้าหน้ากากหวานเยอะมากๆเลยนะเพราะเจ้าหน้ากากหวานเนี่ยปิดสูงสุดก็แค่สามตัวนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันปิดห้าตัวนะครับแล้วก็ปิดนานถึงสอง turn เป็นไงโกงไหมโกงมากๆเลยนะครับเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยมันได้ ulti ทุกรอบอยู่แล้วเท่ากับว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยจะมีเลือดเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะฮะและหลายๆคนเนี่ยก็บอกเอ้าพี่ใช้คอเกียโรดิครับมันจะได้แบบสูสีกันหน่อยจะได้โดนปิดเกจหลอดเลือดของคอเกียโรไปไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆสังเกตครับมันจะมีวงเล็บของ passive skill ของ ulti อยู่ครับคือ passive skill นี้นะครับมันจะทำให้เกจหลอดเลือดพิเศษเนี่ยหายไปทันทีครับแล้วก็จะปิดเกจหลอดเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับคือความโกงของเจ้าจักรพรรดิเด็กที่เป็นสีแดงตัวนี้ฮะ
Oh my God!
ต้องบอกเลยครับว่า skill เนี่ยโคตรจะโกงโคตรจะโหดเลยครับก็คือต้องบอกเลยครับว่าถึงจุดจบของคอเกียโรครับแต่ว่าไม่นะ เพราะว่าในศึกดวลของฝ่ายปีศาจแล้วก็ในการไต่เขาของฝ่ายปีศาจเนี่ยก็ยังเป็นคอของเกียโรครับที่ติด meta อยู่ปัจจุบันนี้นั่นเองนะฮะก็บอกเลยครับว่าคอเกียโรเนี่ยก็เล่นได้ยาวๆครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคอปีศาจเข้ามาเลยนะครับโอเคถือว่าโหดมากๆนะครับต่อมาครับทางด้านของ Passive Skill นี่นะฮะมันโหดเหมือนกันนะครับ Passive Skill เนี่ยเมื่อเริ่มต้น turn เลยนะจะบวกทางด้านของอัตราคีให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เพื่อนที่แบบต่อแถวอยู่นะฮะประมาณนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบวกเพื่อนที่ต่อแถวทั้งหมดเลยไหมถ้าความเร็วของเราเร็วหมดก็จะบวกทั้งหมดเลยไหมหรือว่าจะบวกแค่ตัวละครที่อยู่ข้างหลังเราอันนี้ต้องไปรอดูตอนที่มันเข้ามาในตัวเกมนะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงแล้วก็นะครับ มันจะสร้างโล่พิเศษขึ้นมาเพื่อนๆคือจะกันความเสียหายทุกประเภทนะครับโอ้โหทั้งไฟไหม้ force shield กระดูกหักนะฮะไม่สามารถโจมตีมันได้กับเพื่อนที่ต่อหลังมันได้ครับบอกเลยครับว่าโกงยิ่งกว่าคอนะครับเหมือนเอาคอทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันเลยนะครับโหดโกงเก่งเวอร์นะครับมาดูถึงคอของเจ้าจักรพรรดิเด็กบ้างคอมันเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เก่งมากๆนะครับแต่ว่า มันโหด มันโหดเลยแหละ แต่ว่า คือคอมันไม่ได้มันคอมันไม่ได้สนับสนุนกับเพื่อนร่วมทีมอะมันสนับสนุนกับตัวมันเองนะครับอ่ะเดี๋ยวดูคอมันก่อนเนาะก็เมื่อเริ่มต้นเธอ <coughs> เมื่อเริ่มต้นใน turn แรกนะครับมันจะเสกเจ้าหมาชิบะออกมาไว้เพื่อนๆแล้วก็จะบวก damage ให้กับเจ้าหมาชิบะเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของเจ้าจักรพรรดิเด็กร่างสองเลยนะแล้วก็เมื่อโจมตีนะครับเมื่อจักรพรรดิเด็กเนี่ยไปโจมตีนะครับเจ้าหมาเนี่ยมันจะไปโจมตีด้วยนะครับด้วย damage ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นการโจมตีตัวละครที่อ่อนแอที่สุดนะครับ อืมโจมตีตัวละครที่อ่อนแอที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะแล้วก็จะเพิ่มทางด้านของการ heal ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝ่ายศัตรูฝ่ายของเรานะครับ ก็เมื่อไปโจมตีฝ่ายศัตรูเสร็จนะครับจะโจมตีตัวเลือดน้อยเมื่อโจมตีเสร็จนะครับตัวละครฝั่งเราที่เลือดน้อยที่สุดเนี่ยจะได้รับการ heal ขึ้นมาถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย โกงนะ ไม่ใช่ว่าไม่โกงนะคออ่ะโกงนะ เก่งเลยแหละ โหดมากจักรพรรดิเด็กร่างสองนะครับมากับความกลัวที่แบบ ไอ้เหี้ยแม่งแบบเก่งจริงๆนะครับเอ้ยขออภัยท่านผู้ชม <laughs> หลุดปากไปแล้วนะฮะโอเคครับก็คลิปในวันนี้นะฮะเราจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูทางด้านของการสุ่มกาชาอีกเนาะก็เพราะว่ามีคนถามนะครับว่ากาชาเนี่ยเพิ่มเจ้ากาโร่โวลอสอะไรอย่างเงี้ยมาจริงๆใช่ไหมนะกดดูครับนี่นะครับไม่ได้เพิ่มนะครับเพราะว่านี่เนี่ยเป็นสุ่มตู้ rate up นะครับ <laughs> นี่ครับในตู้ปกติตู้ธรรมดานะครับมันจะเพิ่มเจ้ากาโร่คิง โบรอสนะครับเพิ่มเข้ามา มีแค่นี้นะ อืม ใช่ใช่ใช่มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าดีแล้วครับเกมวันพันแมนเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้นครับทำให้ตัวละครสายฟรีเนี่ยเริ่มอยู่ได้นะสุ่มแม่งเลยแล้วกัน ขอสุ่มหน่อยแล้วกันนะฮะ ดูดิว่ามันจะออกไหม ปั๊บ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  อ่าเรียบร้อยฮะเกลือไปหนึ่งที พระเจ้าโอ้ <laughs> เจ้าหนุ่มหมัดมังกร โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นี้ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าการเข้ามาของเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยทำให้ตัวละครหลายๆตัวเนี่ย ถูกคัดออกนะครับแต่ว่า มันก็เก่งในที่ของมันนะครับแต่ว่าถ้ามันไปเจอกับ ตัวละครที่เป็นแบบพวก force shield burst แรงๆผมว่ามันก็ยัง ไม่ได้ดิมันมีโล่กันนี่หว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยเท่ากับว่าตัวละครมันจะไม่ตายตัวเดียวแล้วแหละนะครับตัวละครอื่นเนี่ยก็ยังคงตายเหมือนเดิมนะครับถึงจะเหลือมันแค่ตัวเดียวนะฮะมันก็สู้เราไม่ได้หรอกนะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกับมันแล้วกันนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเราก็ปั้น force shield แบบโหดมากแล้วนะครับ combo ชุดเดียวน่าจะร่วงอยู่นะโอเคนะครับก็ขอสรุปเลยนะครับว่าตัวละครตัวใหม่อย่างเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็นตัวละครสายความเร็วนะครับเน้น damage นะครับไม่เน้นถึกเพราะตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีโล่กันตายอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ ใช้เจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยเอ้ยอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชม คือผมคิดว่านะครับตัวละครอย่างเจ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ย มันน่าจะไปอยู่กับคอของปูบอมอีกทีนะ มันไม่น่าจะใช้กับคอของตัวมันเองอะเพราะคอของตัวมันเองมันไม่ค่อยได้เก่งแต่ว่าถ้าอยู่กับปูบอม ปูบอมก็สร้าง damage ไม่ได้อีกได้ทำการแค่ตัดฮิว ไม่รู้วะแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะไปจัดทีมอย่างไรเนาะเดี๋ยวผมมาพาเพื่อนเนี่ยมาดูแล้วกันนะครับว่าอันดับเซิร์ฟเนี่ยเขาจัดทีมกันอย่างไรเนาะก็ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับก็ถ้าคลิปนี้เนี่ยผมผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับขอขอบคุณมากจริงๆนะครับที่รับชมจนจบนะฮะ ไม่รู้นะฮะไปลองดูก่อนว่าฝั่งใครจะเร็วกว่าโอ้โหฝั่งขาวเร็วกว่าครับโซนิกฝั่งขาวได้เปิดก่อนเนาะก็ทำอย่างนี้เนี่ยทัตสึมากิกับซุยริวเนี่ยเตะผมแตก <laughs> ไปเลยฮะโซนิกฝั่งขาวครับมันตีใส่เจ้าวัคซีนแมนร่างสองผมไปก่อนเลยที่หกล้านนะยุงตีตามไปแล้วครับตั้งแต่ turn แรกครับสร้าง damage ไปแล้วนะสองล้านนะเพื่อนๆจำไว้นะสร้างไปแล้วนะครับสองล้านครับทัตสึมากิครับ ulti เข้าไปครับติด force shield ครับ ยุงตีตามอีกครับบึ๊บเท่าไหร่อีกสองล้านท่านผู้ชมเอาเลยฮะเป็นสี่ล้านแล้วนะครับซุยริวเตะเข้ามาครับบับเข้ามายุงตีตามไปครับ เอาละฮะเป็นหกล้านห้าแล้วอ่ะ นี่ไงยุงตีปกติไปครับเป็น แปดล้านอ่ะตีไปแปดล้านเลย อืมเป็นสิบล้านเอ้า นี่ยุงยังไม่ได้ ulti นะ <laughs> ยุงยุงมันไม่ได้ ulti นะครับมันลูกไฟหมดเล่นนะครับแค่ไม่ได้ ulti มันก็สร้าง damage ไปแล้วสิบล้านใน turn แรกอ่ะเป็นไงนี่คือความโกงของยุงนะครับมันเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะแล้วก็ยิ่งในการตีบอสเนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาโบลอสเนี่ยมัน ulti นะครับมัน ulti แค่รอบเดียวแต่ว่ายุงเนี่ยสามารถตีตามเพื่อนได้หมดเลยแล้วมันก็แรงมากๆแล้วใส่มันยัง ulti ใส่ตัวหลังด้วยนะครับตัวทีมนี่เนี่ยเขาไม่ได้ปั้นยุงให้สุดไงมันก็เลยแบบไม่ได้โชว์ความพราวขนาดนั้นนะฮะโอเคผมขอกดข้ามเลยนะครับเดี๋ยวไปดูยุงทีมอื่นแล้วกันนะครับขอแบบ ยุงได้ ulti อะไรเงี้ยโอเค ผมแพ้อยู่แล้วนี่